ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิป สูตรคำนวณหวยนะครับ จากห้อง YouTube สูตรคำนวณหวยของงวดวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 เดือน 6 คือต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆ ต่อไปนี้ผมจะไม่บอกวิธีการคำนวณสูตรแล้วนะครับ ผมจะเก็บไว้เป็นความลับของผมเองดีกว่า แล้วก็ สูตรบางสูตรมันก็ ไม่เข้าทำให้เพื่อนๆหลายคนผิดหวัง ด้วยความผิดหวังของเพื่อนๆผมรู้ดีนะครับ ก็คืออาจจะมีอารมณ์ อาจจะมี การคอมเมนต์ที่ไม่ดี แต่ขอเลยครับ ขอเลยครับ อย่าพิมพ์ข้อความอะไรที่มันทำให้ไม่สบายใจกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าหากสมาชิกเพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับ ผมบอกอย่างนี้ไปเลยนะครับว่าอย่าดูนะครับ อย่าดู <coughs> คือสูตรทุกสูตรในการคำนวณนะครับ ผมเริ่มคำนวณสูตรมาตั้งแต่ปี 56 นะครับ ปีนี้ก็ปี 59 นะครับ ผมมีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สูตร สลากกินแบ่งรัฐบาล สูตรสลากออมสิน สูตรสลากธกส.แม้กระทั่งสูตร เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า แถวนี้เขาเรียกว่าหวยมาเลยครับ ผม มีครบทุกสูตรนะครับ ผมมีครบที่สูตรแต่ว่าผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสให้เราไปซื้อ กันแบบถูกกฎหมายนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือเลขจำนวนที่การคิดออกมาทั้งหมดนะครับ ก็คือหากเราไปเจอเลขที่มันตรงกับ การคำนวณ เราก็หยิบมาก็ได้นี่ครับ ไม่เห็นเป็นไร
สวัสดีค่ะช่วง
บางคนถามนะครับว่าอาจารย์ สูตรอาจารย์ได้มายังไงนะครับ
บรมราชกุมารี
เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างว่าผมคำนวณสูตร
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
มันมีเยอะครับ มันมีเยอะจริงๆ ดูนะครับ นี่เป็นย่อยๆนะครับ สูตรแต่ละสูตรไม่ใช่ว่า จะหยิบยกแอบอ้างอะไรกันมา สูตรของผมมีเยอะนะครับ
ตระเวนชายแดนบ้าน
มีเยอะจริงๆมีเยอะมาก
ตำบลระกอ สงขลา
ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่ปากไม่ดีนะครับ ดูไว้เลยครับว่า คำนวณสูตรกันมาจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแอบอ้างของใครมานะครับ
วิชาภาษาไทยเพื่อหลักการออก
สมุดผมก็หมดไปหลายเล่มแล้วนะครับ ไอ้ที่เป็นเศษกระดาษก็ทิ้งไปหลาย หลายลังแล้วนะครับ การคำนวณมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ การคำนวณเลข มันอาจจะผิดอาจจะถูกกันบ้าง
ตำรวจตระเวนชายแดน
อันนี้ผมดูให้เป็นตัวอย่างนะครับ เยอะครับ เยอะจริงๆ
วิชาศาสนาเพื่อ
ไม่ใช่ว่าจะมาแอบอ้างกันว่า ไปเอาเลขมาจากไหน แล้วมาเที่ยวว่ากัน
ปราชญ์ชาวบ้าน
เสียกำลังใจครับ เสียกำลังใจ มันไม่ดีหรอกครับ การกระทำอะไรบางอย่าง สำหรับคนที่
ได้เสริม
เป็นสมาชิกที่ดีๆกันก็ขอบคุณมากครับ ผมจะให้ดูนะครับเยอะครับไม่ใช่ว่าผมแอบอ้างมามีทั้งที่เป็นสมุดนะครับ
นำผลผลิตทางการเกษตร
เป็นชั้นเลยครับ มีทั้งแม้กระทั่งเศษกระดาษเปล่าๆนะครับ เศษกระดาษเปล่าๆผมก็มีการเขียนการโน้ตการคูณการหารการบวกการลบเอาไว้ เยอะครับเยอะมาก
โภชนาการและสุขภาพ
เราก็ไม่ต้องไปสนใจคนที่มันไม่ชอบหรอกครับก็คือสำหรับสมาชิกเพื่อนๆ ที่ยัง ชอบ ห้องนี้นะครับ ก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่า คลิปที่ผมให้เพื่อนๆทายผลสลาก กินแบ่งรัฐบาล3ตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมา ไม่มีท่านไหนถูกเลยนะครับ ส่วนงวดนี้ผมของดไว้ก่อนนะครับ ของดไว้เดี๋ยวงวดหน้าเรามาเล่นกันใหม่นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กด Subscribe หรือกดติดตาม หรือกด ถูกใจไว้ก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีการเล่น ทายผลรางวัลนะครับก็จะได้ ติดต่อกันแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด ยอด Subscribe ผมถึง 30,000 ท่านนะครับ ผมอาจจะมีรางวัลพิเศษนะครับผมจะหาพระและเอาไปเลี่ยมทอง เอาให้กับเพื่อนๆกันไปเลยแจกกันไปแบบฟรีๆเลยนะครับ จะหาพระอะไรดีเล็กๆน่ารักให้เพื่อนๆส่วนเรื่องค่าจัดส่งผมจัดการเองครับ ผมจัดการเองให้หมด
และมีมหาวิทยาลัยทักษิณ
มาดูกันนะครับงวดประจำวันที่16เดือน6นะครับปี59นะครับ สูตรทั้งหมดหลักร้อยที่คิดคำนวณออกมาได้คือ1 4 6 7 8นะครับ หลัก10คือ0 1 4 5 6 7 8 9หลักหน่วยคือ0 4 5 6 8 9คนที่ไม่ชอบไม่ต้องดูนะครับปิดไปเลยครับส่วนเพื่อนๆสมาชิกที่ยังติดตามกันอยู่ ก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับผมจะมีตัวตัดให้นะครับผมจะมีตัวตัดให้เรื่อยๆผมเองคำนวณสูตรมาไม่มีผลกำไรนะครับไม่ได้ตังค์ ไม่มีค่าสมาชิกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้เพื่อนๆชมเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะมานั่งเสียเวลาเปล่ากันนะครับ ผม ถ้าผมไม่รักเพื่อนๆจริงผมก็ไม่เอาออกมาให้ดูหรอกครับผมเอาไปใช้ผมเองดีกว่า คือให้เป็น เอามาให้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆนะครับ <coughs> ดูสิครับเพื่อนๆผมก็ไม่นั่งมานั่งเขียนให้นิ้วหงิกนิ้วงอหรอกครับ เพราะเลขมันเยอะ ใช่ไหมครับเลขมันเยอะ นี่ผมจับชุดออกมาเป็น3ตัวแล้วนะครับเลขมันเยอะมาก ผมก็เลยต้องมีตัวเด่น ผมก็เลยต้องมีตัวเด่นตัวรอง มาลดชุดของมันนะครับมีตัวเด่นตัวรองมาลดชุดของมัน เรามาดูครับว่า จากชุดเต็ม
ผ่านสหกรณ์
เป็นร้อยครับ ผมจะมานั่งเขียนให้เสียเวลาทำไม ก็มาเป็นชุดตัดนะครับ ชุดรองกับชุดตัด สำหรับ ชุดตัดนะครับ หลักร้อยที่ตัดออกมาได้ก็เหลือ1กับ9นะครับหลัก10ก็คือ1 4 8นะครับหลักหน่วยก็คือ0 4 6 9นะครับ ส่วนเลขที่ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับชุดนี้ มันจะเป็นชุด10 10แล้วก็หน่วยนะครับ10หน่วยก็คือ6 8 9 6x x 6 8x x 8 9x x 9หาเลขมาแทนค่าครับตัว x หาเลขมาแทนค่านะครับ เรามาดูกันว่า6 8 9นี่แหละครับมันจะมาในหลัก10หลักหน่วยหรือเปล่านะครับ
ด้านการอ่านออกเขียนได้ในระดับดีมาก
หลัก10หลักหน่วยพอตัดออกมาแล้วนะครับ หลัก10ก็คือ1 4 8หลักหน่วยก็คือ0 4 6 9มาจับเป็น2ตัวบนก่อนนะครับ จับเป็น2ตัวบนจะได้เป็น10 14 16 19 40 44 46 49 80 84 86และก็89นะครับ อันนี้คือสูตรของผมนะครับ สูตรของผมเองไม่เกี่ยวกับสูตรของอาจารย์นะครับสูตรของอาจารย์ก็คือเพื่อนๆก็ไปติดตามแล้วก็ลองไปทำดูสูตรของอาจารย์นะครับ สูตรอาจารย์ก็มาเอามาให้ฟรีๆนะครับเพื่อนๆอันนี้สูตรผมตั้งแต่ผมใช้สูตรของอาจารย์เนี่ยสูตรของผมที่ผมเคยลงไปเนี่ยผมทิ้งไปเลยนะครับแล้วผมคิดสูตรใหม่ขึ้นมา คิดสูตรใหม่ออกมาก็มันจะเป็นสูตรนี้แหละครับมันจะเป็นสูตรนี้สูตรนี้สูตรผมนะครับไม่เกี่ยวกับสูตรของอาจารย์ ก็ ลองเอาสูตรผมกับสูตรอาจารย์ลองไปเทียบกันดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบเลขตัวไหนกันก็คือมันอาจจะมีตัวไหนที่ตรงกันก็ได้ มันอาจจะมีตัวไหนที่ตรงกันก็ได้นะครับ พอจับคู่เป็น2ตัวบนนะครับ1 0 1 4 1 6 1 9 4 0 4 4 4 6 4 9 8 0 8 4 8 6 8 9วงแดงๆหมายความว่าอะไรครับวงกลมสีแดงหมายความว่า มันเป็นเลขที่มาตรงกับชุดนี้นะครับจะเป็น 6x 8x 9x x6 x8 x9 ผมก็เลยวงไว้หมดเลยครับที่มันมีอยู่
สหกรณ์นักเรียนมีสำนักงานสหกรณ์
ต่อมาครับหลักร้อยครับมาจับใส่หลักร้อยนะครับหลักร้อยที่เราได้ก็คือเลข1กับเลข9นะครับ
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยม
ก็จะได้เป็นเนี่ยครับ
ให้บริการเด็กรักษาราษฎร
1 1 6
ความช่วยเหลือแก่ผู้
1 1 9 1 4 6 1 4 9 1 8 0 1 8 4 1 8 6 1 8 9 9 1 6 9 1 9 9 1 9 4 6 9 4 9 9 0 9 8 0 9 8 4 9 8 6 9 8 9 อันนี้มันจะได้ทั้งหมด4 3 4 4 16 ตัวนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวได้ทั้งหมด16ตัวนะครับ แต่108ที่ผมวงเนี่ยครับมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ108กับ980นี่มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเพราะว่าสูตรมันมาตรงกับหลายสูตรผมก็เลยวงเอาไว้ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็นำเลขพวกนี้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ดีกว่านะครับ ย้ำนะครับ คนไหนที่ไม่ชอบนะครับก็ไม่ต้องดูนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังติดตามกันอยู่ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ส่วนคนที่คอมเมนต์อะไร ไร้สาระนะครับ ไปที่อื่นนะครับขอร้องไปที่อื่นนะครับ ไม่ชอบ ก็ไม่ต้องดู นะครับ เดี๋ยวผมจะมี สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างซึ่งห่างเหินไปนานเลยครับผมไม่ได้ลงแต่ผมก็ทำคำนวณไว้เยอะมากเหมือนกันครับเยอะ ก็เลย เอามาให้เพื่อนๆดูในงวดของวันที่16เดือน6นี้ก็แล้วกันนะครับ ย้ำนะครับผมจะไม่บอกสูตรการคำนวณอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีบางคนทำให้เสียความรู้สึกมากเลยครับเสียความรู้สึกมันกระทบกระเทือนอะไรในใจนะครับ เน้นนะครับเพื่อนๆ180อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ980ก็ชอบส่วนตัวนะครับ แล้วลองดูที่ว่า16ตัวนี้มันจะมาไหมนะครับ มันจะมาไหม คือเลขมันคำนวณออกมามันเข้าเกือบทุกครั้งแหละครับแต่ว่าผมไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆลง ก็ไปเน้นสูตรของอาจารย์อยู่นะครับแต่ก็อย่าทิ้งนะครับสูตรของอาจารย์ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาได้เหมือนกันนะครับสูตรของอาจารย์ สำหรับคลิป3ตัวบนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวต่อกันด้วย2ตัวล่างนะครับขอบคุณครับ